Sampan boat, <laughs> bamboo boat.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เวียดนามนะคะ ตอนนี้เราเพิ่งจะมาถึงสนามบินนะคะ มารับกระเป๋านะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เวียดนามด้วยกันนะคะ
One more chick here.
Yeah.
เรามาถึงโรงแรมกันแล้วนะคะ
โอ้ย
เปิดเอ๊ะ
Oh my god.
มาถึงห้องแล้วค่ะ อยู่ข้างนอก ไม่เห็น
กินใช้ได้อยู่นะ
ตอนนี้เรามากินข้าวกันนะคะทุกคน
โอ้ยกว่าจะเจอร้าน
เอ๊ะ อะไรอ่ะ สวยมากเลยนะคะทุกคน
เมื่อกี้เหมือนขับผ่านปะอ๋อคนละอัน
บ่ได้ผ่านเพราะบ่มีไฟเลย ตัวนี้เด่นนะ เออ แถวนี้จะเป็นอันนี้ทั้งนั้นเลยอะ
นี่รถอะไร
โอ้ต้องนั่ง ต้องลองนั่งแล้วแหละ เออ
นี่เดี๋ยว
โอ้นี่คือแรงเลยเนี่ย
เออ นี่มันทางซอยเนี่ย
อ๋อต้องนั่งอ่ะมีแต่รถอันนี้เต็มเลย เหมือนบ้านเราเหมือนตุ๊กๆอ่ะ หมวก นี่คือหมวกนะคะทุกคน
คืออะไรอ่ะ ไอ้มันมีซอยนี้ด้วยนี่นี่นี่ซอยนี้
โอ้ อ๋อ นี่เป็นรางรถไฟ
อ๋อ ไอ้นี้ไงรถอันเนี้ยปั่นไปไง เอ้ยสวยว่ะ
Night Market ฮานอยนะคะทุกคน เอ้ย เสื้อนี่ไง นี่นี่นี่เสื้อตัวนี้
เออสนมิง
แม่
ฉันต้องซื้อสักตัวป่ะ
นิ่มๆนี่
เดี๋ยวหากางเกงขายาว
เออ เออเขาปั้นไหม
Sticky rice Sticky rice
Yeah, sticky rice.
Sticky rice.
ใช่ สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน วันนี้เราก็ มาทานอาหารเช้ากันนะคะ หลบมา ตอนนี้ก็ประมาณ 7:30 นะคะทุกคน อาหารน่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน ข้าวต้ม ข้าวต้มทุกเช้าเลย อาหารเช้านะคะทุกคน ข้าวต้ม กาแฟ ข้าวต้มค่ะทุกคน
The puppies.
This one the was small. Her kids lah.
Kids are okay, damn cute, huh?
ฮะ
เขาบอกว่าหน้าเหมือนเวียดนาม
อ๋อ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือกันแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาถึงท่าเรือเที่ยงวันเลยนะคะทุกคน กำลังจะลงเรือนะคะ อากาศดีมากค่ะ Let's go. Go first.
Let's go, let's go.
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเรือกันแล้วนะคะทุกคน เรือลำใหญ่มากเลยค่ะ เมื่อกี้นั่งรถผ่านมา คนเยอะมากเลยนะคะทุกคน Thank you. โอเค
Like you have a look around the sightseeing, enjoy the weather. But it's a little bit
This is a river.
อ้าว
No, the sea. It's not
But the by the sea, it's near the sea. Oh, okay.
Yeah.
Steep lah, the slope.
Yeah. But we'll go by the side.
Huh?
We'll go into the sea.
อ้า
Yeah, we move into the base.
ว
Bay, the bay.
Yeah. So yeah. For now,
วิวสวยมาก คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เรือออกแล้วนะคะ เรือค่อยๆออกไปแล้วนะคะทุกคน อ้าวคนเยอะมากค่ะทุกคน อ๋อ อ๋อ
Sorry.
อะไร ว้าวชั้นบนสวยมากเลยค่ะ ว้าว มีบาร์ด้วยนะคะทุกคน อ่า
นี่ต้องถ่าย
อ้าว สวย นี่เรือลำใหญ่มากเลยเหรอ เนี่ยลำใหญ่มาก
ได้ได้
อ่ะฮะ ค่ะ Hi Madam from no
Russia.
from Russia. Oh, very pretty.
Welcome to Vietnam.
Say hi ดิ Say hi your friend เอ๊ะ ข้างล่างนั่นแหละ เออ
ใครสนใจเลย
ว้าว วิวสวยมากเลยนะคะ ลมก็เย็นด้วยค่ะทุกคน โอ้ย The best เลย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันก่อนนะคะ เราเข้าไปข้างในเรือกันนะคะ อ้าวอ้าว นี้ในเรือนะคะ มีห้องนอนด้วย มีตู้เสื้อผ้า มีแอร์พร้อมนะคะ นี่ห้องน้ำด้วยค่ะ ว้าวสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดู อันนี้เป็นอะไร อ๋อ อ๋อ ประตู เปิดประตูก็เป็น เปิดประตูได้สองฝั่งเลยนะคะทุกคน อ๋อ ห้องนอน กว้างมาก มี3ห้องอ่ะ ไม่ ถ้านอนอีกราคาหนึ่ง
That one plane near the Beko.
ตอนนี้เราจะมานั่งเรือกันนะคะทุกคน นั่งเรือเที่ยวอ่ะ นั่งเรือไปไหนอ่ะ ไปดูถ้ำใช่ไหม คนเยอะมากเลยนะคะ
And give to the horse here.
โอ้ยคนเยอะมากเลยค่ะ <laughs> ดีน่า <laughs> อ่า เอาไป ฮะ last เอาเหรอ ทีวีบาย
그런 것 같아요.
ตอนนี้ เรากำลังจะลอดเข้าไปแล้วนะคะทุกคน ความสวยมากเลยนะคะทุกคน ว้าว ลมเย็นมาก ว้าว ว้าว ไม่ได้กดเหรอ
I cannot move so. Dia ada taktik dia, teknik dia.
โน่นโน่นโน่น โย
Yo.
อ่า
This one all million, million, million of gold kan? Huh? Million years.
อ่า
Jalur
อ่าวมั้ง
อืม
อ่าว
เหมือน
เหมือนอ่าวมายาปะ
เอามาหยาแต่มันไม่ได้หลอดตรงนี้เฉยๆไง
อ๋ออ่าวมายามันเข้ามาใช่ไหม
มันไปหลอกโพงเข้ามา แบบเดียวกันเลย แต่นี่มันต้องหลอดถ้ำเฉย
อ่าวมายามันมีทรายมันมีบีชมันมีหาด
ๆเอ่อ
머리 조심하라 해서
อ่า
지구온난화를 찾았다더니 1년 만에
ตอนนี้เรานั่งเรือกลับกันแล้วนะคะ ออกจากถ้ำกันแล้วค่ะ
อุ้ยน้ำมันไปขึ้นไปถึงนี่เลยนะเนี่ยตรงน้ำอ่ะเห็นปะ
เออ
น้ำอ่ะ
<laughs> เราก็ขึ้นจากเรือมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะไปต่อด้วยสปีดโบ๊ทค่ะทุกคน นะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่เรือสปีดโบ๊ทกันนะคะ
Okay, wait for next boat coming. So okay.
This one ah? Where him? Where him? Him also?
He sitting there where you all go.
Huh? We are go to
Speedboat.
Speedboat and
And sampan boat. <laughs> Bamboo boat. Bamboo boat. Now we go for speedboat. We become Baywatch.
Thank you.
It's more fun in the back seat. Would you like it's more fun, really fun in the back seat.
More fun ah. Where Navin sleeping? Navin.
Navin sleeping.
Oh my God.
So but for now, safety it's just not allowed like because like you can see around like 3 to 400 people. It's a
ไม่ลง ไม่ลง เพราะว่าคิว
That's 450 step up, climbing on the top.
อ๋อนั่นไง ข้างบนอ่ะ
And then you can see like some more beautiful this area.
แค่หัก
It's called Tito Island. Tito. This one is 450 step up. So at the top, you can like have a look all around this area. As when the weather is nice, blue sky, and the wind color. Yeah, it's very nice. That's a Japan Tito. So in about the history of this island, it's called like in 1962 we still have in the war. Like our uncle, our Ho Chi Minh, do you see that? So he come here to visit, like to double check before the war happened. With Japan Tito, the Russian guys. So we in that time to improve our friendship between two countries. So he's put this name on to train the name like from beautiful sand to Tito, like to improve our friendship between two countries.
อ๋อมีเสา สัญลักษณ์
Yeah. But at that time, like they help us a lot of
Macam tu.
Dia punya fotografer macam-macam.
Are you learning from her lah? Oh.
Now we want to use it for our own. You take the tank lah. It goes 200, 200,000. 40 ringgit.
40 ringgit.
เออมาหันไปขายบังคับเจ็ตสกีเล่นเลย
บอกเขาเล่น